พลาสติกที่เป็นโครเมียมเกิดเป็นสนิม หรือเกิดเป็นตะกรันเกาะบริเวณที่เป็นโครเมียมสามารถแก้ไขได้ง่ายๆครับด้วยน้ำยาตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูครับ เป็นน้ำยาตัวไหนที่ช่วยเราได้ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ผมก็ได้ตัวน้ำยาขัดโครเมียมนะครับโดยเฉพาะที่เป็นโครเมียมที่เป็นพลาสติกนะครับทุกคนนะที่ชุบพลาสติกมานะครับทุกคนนะนี่ผมจะได้น้ำยาตัวนี้มาเลยน้ำยาตัวนี้ช่วยได้ครับทุกคนนะภายในกล่องนะครับมีอุปกรณ์มาให้ครบเลยนะครับทุกคนนะประมาณสี่ชิ้นด้วยกันนะครับทุกคนตั้งแต่ฝอยขัดนะครับทุกคนนะน้ำยานะครับแล้วก็ฟองน้ำแล้วก็ผ้าเช็ดนะครับมาให้ครบแบบนี้เลยมาให้พร้อมแบบนี้ก็เอาไปใช้กันเลยครับทุกคน
Ready, go!
ก่อนอื่นเลยนะครับมาดูตรงโครเมียมนะครับทุกคนนะดูมองข้างรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นโครเมียมนะครับทุกคนนะเป็นตะกรันสนิมแบบนี้เลยนะครับผมก็จะใช้ตัวฝอยนะครับทุกคนที่แถมมาด้วยขัดนะครับขัดให้ทั่วนะครับเอาเศษสนิมที่มันเกาะอยู่บนโครเมียมออกก่อนนะครับทุกคนขัดเสร็จนะครับก็ใช้ผ้านะครับเช็ดทำความสะอาดอีกทีนะครับทุกคนนะรูปดูครับทุกคนว่ามันเรียบหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นนะครับทุกคนเราก็จะใช้น้ำยาตัวนี้นะครับน้ำยาสำหรับขัดโครเมียมนะครับก็เคลือบไปในตัวเดียวกันด้วยนะครับทุกคนนะตัวนี้เลยนะครับผมก็จะใช้ฟองน้ำที่เขาแถมมาให้ด้วยนะครับโดยจะใช้ตุ่มน้ำยานะครับแล้วก็ไปเช็ดนะครับแต่น้ำยาที่ผมจะใช้นะผมจะใช้ตัวที่มันติดอยู่กับฝาตัวนี้ก่อนนะครับทุกคนแค่ติดอยู่กับฝานี่ก็เยอะแล้วนะครับทุกคนนะผมก็แตะไปแบบนี้เลยแล้วก็ไปเช็ดนะครับหรือเอาไปขัดบริเวณที่เป็นโครเมียมที่เราทำการขัดด้วยฝอยออกเมื่อกี้เนี่ยครับทุกคนนะนี่เช็ดทำให้ทั่วแบบนี้เลยนะครับทุกคนนะขัดให้ทั่วแบบนี้นะครับทุกคนขัดให้ทั่วเลยจากใช้น้ำยาขัดแล้วนะครับทุกคนทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับให้น้ำยาแห้งนะครับเราเราก็ใช้ตัวผ้านะครับที่เขาแถมมาให้นะครับการขัดนะครับทุกคนขัดบริเวณที่เราทาน้ำยาไว้นะครับตัวบริเวณโครเมียมนะครับขึ้นเงานะครับทุกคนนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับ หลังจากขัดนะครับทุกคนโอ้โหโครเมียมจากคุณคุณใสขึ้นมาทันทีเงาวับเลยครับทุกคนโอ้โห
Oh my god.
ว่าสุดยอดจริงๆครับทุกคนเยี่ยมไปเลยครับท่านใดสนใจสามารถกดตะกร้าด้านล่างเพื่อสั่งซื้อได้เลยนะครับ